วายและลูกข้าฝึกไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ข้าได้ฝึกทั้งสองคนนั้นยิงธนูไปถึงระดับหนึ่งแล้วครับท่าน
วายต่อไปก็เริ่มฝึกดาบได้เลย
ท่านครับข้าว่าให้เด็กๆทั้งสองคนนั้นไปพักก่อนไหมท่าน แล้วค่อยมาฝึกใหม่อีกทีตอนบ่าย ถ้าท่านอยากให้เด็กๆฝึกต่อตอนนี้แล้วก็ข้าว่าเด็กๆฝึกไม่ไหวแน่
ไม่ ต้องฝึกหนักกว่านี้ ข้าไม่อยากเห็นลูกข้าอ่อนแอ
อ่าอือ
เอาละพวกเองสองคนฝึกต่อไป
อือ
แล้วจะมีฝึกดาบต่ออีกแต่ถ้าพวกเองทำไม่ดีแล้วก็
อึบ เอ๊ะ
อือ
อดกินข้าวเย็น
อดกินข้าวเย็นก็เหนื่อยแย่เลยอะสิลุงไว้นะ <laughs> มันไม่เกินไปหน่อยหรอ
เอ๊ะ ไม่เอานะ ข้าหิวข้าวแล้วอ่ะ
ใช่ใช่เห็นไหมเลมี่ยังหิวเลยอ่ะ
ข้าอยากกิน ข้าอยากกินเค้กอ่ะลุงวาย
หยุดพูดแล้วก็ยิงต่อไปซะพวกเองอะ
เฮ้ยโอ้ยโดนนี่สิฉันยิงโดนด้วยอะฮะทำไมนายยิงไม่โดนอะเลมี่ปิวไปไกลเลยธนูอะยิงไปไหนอะ
นี่ไง นี่ไง เออมันนี่ข้าเหนื่อยอ่ะ
เอ้ย เลมี่นายเป็นอะไรอะล้มลงไปทำไมหรอ
ท่านครับข้าว่าให้องค์ชายพักก่อนไหมท่าน
ไหวหรือเปล่าเนี่ย งั้น
ข้าไม่สนฝึกต่อไป
ฉันยิงต่อไม่รอนานแล้วนะ
แต่ถ้าเราฝึกต่อไปองค์ชายจะไม่สบายเอานะครับท่าน
นี่ ฮึบ
นี่วาย
ฮึบ
ข้าไม่อยากให้ลูกข้าเหมือนกับข้าตอนเด็กที่ไม่มีพลังและปกป้องใครไม่ได้
จ้า ฮึบ ฮึบ จ้า
ที่ข้าทำก็เพราะว่าข้ารักลูกของข้า
นี่ยิงมันยิง โอ้ยโดนด้วยเลมี่ดูสิโดนด้วย
นี่วาย ดูอันนาสิ
ย่า
ถึงแม้จะเหนื่อยขนาดไหน
ฮึบ
แต่อันนาก็ยังยิงต่อ แต่ดูลูกของข้า
นี่นี่แน่
ทำตัวแบบนี้จะปกป้องตัวเองได้ยังไงถ้าไม่มีข้าอยู่
เฮ้ย ฉันเก่งมากเลยอะดูดินี่
ครับท่าน
ยิง ฮึบยา
นี่ลูก ลุกได้แล้ว
ฮึบ
ดูสิ อันนาเขายังฝึกต่ออยู่เลย
ฮึบ
ทำไมลูกถึงไม่ฝึก
นี่แน่
ลุกขึ้นมา
ยิง
ลุกได้แล้ว
ครับท่านพ่อ
อือ
ข้าเข้าใจแล้ว
เอาละ
เฮ้ย
เลิกยิงธนู
ฮึบ
แล้วไปเอาดาบไม้มา แล้วก็เหวี่ยงอีกร้อยที เอาละหวดแล้วนับดังๆให้ครบหนึ่งร้อยที เริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนึ่ง โอ้
นี่องค์ชายลุกขึ้นมาอย่าอ่อนแอ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ข้าขอโทษสอง
สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
สาม
เฮ้ยเหนื่อยแล้ว
ข้าไม่อยากทำแล้วนะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
ข้าไม่อยากจะ ฟันดาบแล้วนะท่านก็รู้นี่ว่าข้าไม่ชอบใช้กำลังท่านพ่อ
สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสาม
หยุดทำตัวอ่อนแอได้แล้ว
เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
เห็นอันนาไหม เขายังฝึกต่ออยู่เลยไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน
เก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าเก้า
เขายังฝึกต่อ
หนึ่งร้อย
แต่ทำไมลูกถึงไม่ฝึกต่อล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ ใครจะปกป้องแม่ได้ล่ะ ถ้าไม่ใช่พ่อ
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะฝึกต่อไป เพื่อท่านแม่ หนึ่ง สอง สามสี่
นี่วาย
ว่าไงครับท่าน
พาอันนาไปพักได้แล้วไป
ห้า หก
เอาละอันนาทำครบหนึ่งร้อยครั้งแล้วใช่ไหม
เจ็ด แปด
ทำดีมาก
เก้า
เอาละไปพักได้
สิบ
นี่เลมี่ไม่ไปด้วยกันเหรอ
สิบเอ็ด สิบ ข้าไม่อยากไปนะ ข้าจะฝึกต่อ
เอ๊ะนายจะไหวแน่เหรอ
ต้องไหวสิ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเล่นรอในห้องแล้วกันนะ
อืม เดี๋ยวฉันจะตามไปนะ
อืม ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วนะ นายก็อย่าฝืนตัวเองมากนักล่ะ
ไปอันนาอย่าเสียเวลา ไปได้แล้ว
โอ้ย สิบห้า
ไปละ
องค์ชายฝึกต่อไป
สิบหก
ให้เสียงดังกว่านี้
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย
ท่านครับ ข้าว่าให้องค์ชายพักก่อนไหมท่าน นี่มันก็ดึกมากแล้ว ข้าว่าองค์ชายจะฝึกไม่ไหวนะท่าน
โอเค พักได้ งั้นค่อยฝึกพรุ่งนี้อีกละกัน ขอให้มันหนักกว่านี้
ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าเกลียดท่านพ่อที่สุดเลย ฮึม
นี่ วาย ข้าทำอะไรผิดไปงั้นเหรอ ลูกข้าไม่เคยตะโกนกับข้าแบบนี้
ท่านครับ คือข้าว่าท่านพูดตรงๆกับองค์ชายเรมี่ไปเลยดีกว่า ข้าว่ายิ่งการที่ท่านทำอย่างนี้มันจะทำให้องค์ชายนั้นไม่พอใจในตัวท่านมากขึ้นนะครับท่าน
ข้าต้องไปขอโทษลูกสินะ นี่วาย เห็นไหม ลูกข้าเก่งขึ้นเยอะ ฟันดาบได้ตั้งร้อยที เมื่อก่อนยังฟันได้แค่สิบทีเอง เห็นไหม ข้าเป็นแบบนี้ลูกข้าก็เก่งขึ้นเยอะ แต่ไม่เป็นไร ข้าจะไปขอโทษลูก อืม ไม่เอาดีกว่า อืม พ่อขอโทษลูกนะ ที่พ่อต้องทำแบบนี้ เพราะว่าพ่อไม่อยากให้ลูกเหมือนกับพ่อวัยเด็กที่ต้องเสียแม่ เพราะว่าตัวเองไม่มีพลัง แต่สิ่งที่พ่อทำไปก็เพื่อลูกนะ จริงๆแล้วพ่อไม่อยากเสียลูกไปเลย ถ้าพ่อเสียลูกไป พ่อก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม พ่อคิดว่าลูกสำคัญกับพ่อมากนะ พ่อไม่อยากจะให้ลูกตายจากพ่อไปเลย พ่อไม่เหลือใครแล้วจริงๆ เหลือแค่ลูกคนเดียว พ่อรักลูกมากนะ